ดูดวงคนเกิดราศีมีน เทวดาให้รวย น้องพี่เอาเงินล้านไป นางของพี่เอาเงินล้านไปด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาของท่านจะตกตำแหน่งที่ดี เทวดาให้รวย เทวดาในที่นี้ต้องมีสื่อใยสายสัมพันธ์กับท่านอยู่ชาวราศีมีน ท่านเคยเป็นเทพเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ในโชคชะตาของท่าน จะได้เจอเรื่องราวต่างๆเขาเรียกว่าเรื่องที่ท้าทาย กับปัญหาชีวิต ครับต้องมาลองใจแน่เพราะว่าพี่เขาใจสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเพราะฉะนั้นต้องโดนลองใจอย่างหนัก ปัญหาต่างๆที่เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานจะเข้ามารุมเร้าก่อนที่จะรวย จะให้รวยง่ายๆไม่ได้หรือไงพี่จ๋า บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะไปค้นพบธุรกิจการงานสิ่งที่ใช่ที่ท่านรอใฝ่ฝันเอาไว้ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แก้ไข ในโชคชะตา ได้เจอสิ่งที่ใช่ในดวงชะตาท่านจะได้เห็น นะครับในสิ่งที่ใช่ การที่ท่านจะส่องแสงตะเกียงไปหาเรื่องราวต่างๆให้ที่อุปถัมภ์ในดวงชะตาชีวิตของท่านไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จึงต้องขอวิงวอนจากท่านพี่เทวดา ท่านเทวดาเจ้าขาขอให้น้องได้รับเงินล้านร่ำรวย มาครับพนมมือขึ้นตั้งจิตตำตัวลงดำตัวลง ตรงให้มั่นนะครับผมอธิษฐานจิตพูดพร้อมกันพนมมือขึ้นครับ อิทังเมบุญญะพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ผลบุญนี้ ให้แก่เทวดาทั้งหลายทั้งสากลพิภพ เทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน ขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ท่านเทวดาทั้งหลายโปรดเมตตาอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ และให้ชาวราศีมีนและข้าพเจ้า ให้พบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป โชคชะตามาดูดวงกันต่อครับ โชคชะตาตกตำแหน่งเงินทองหล่นทับ เขาเรียกว่าเงินหล่นลงมาจากฟ้า ทำยังไงอ่ะเงินมันเข้าเต็มกระเป๋า แต่ว่าท่านจะรับไม่ไหว เพราะว่าถ้าท่านรับเอาไว้จะมีผู้คนเข้ามายื้อแย่งมาทวงหนี้ทวงสิน นะครับทวงหนี้ทวงสินไม่ได้แปลว่าจะต้องทวงเงินนะครับ แต่แปลว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้า เข้ามาล้อมในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ยังตกตำแหน่งบุญ นะบุญกุศลวาสนาตำแหน่งตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พบเจอท่านจะได้พูดคุยท่านจะได้เจรจาได้ต่อรอง ด้วยอำนาจบารมีวาสนาของท่าน จะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จถึงเวลา นะครับดวงรุ่งดวงแรงดวงปัง ชะตาชีวิตโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับสาวๆที่เข้ามาลุมเล้า ครับหรือว่าหนุ่มๆที่เข้ามาลุมเล้าก็ได้ จะทำให้ท่านเขวไปทางอื่น ครับเรื่องธุรกิจการงานการเงินอาจจะหยุดชะงัก ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตาชาวราศีมีนโดดเด่นเพราะว่ามีจิตใจที่ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The World เกิดขึ้น แสงสว่างบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านรับทรัพย์โดยโชค โชคชะตาของท่านจะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนา ให้สังเกตดวงชะตาว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาลมพัดวูบมาร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตประสบความสำเร็จรับทรัพย์ นะครับผมเศรษฐีเงินล้านท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์เป็นเศรษฐีนั่งแบบพระราชา ครับเงินทองไหลมาเทมานั่งอยู่นับเงินนับทองครับมีอำนาจวาสนาสูงชาวราศีมีน เทวดาให้รวยน้องพี่นางพี่เอาเงินล้านไป นะครับปกปักคุ้มครองรักษาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่นด้วยนะ นะครับผมเพราะฉะนั้น ชาวราศีมีนต้องสร้างคุณงามความดีเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตคนอื่น นะครับผมอย่างคนอื่นลำบากยากไร้ไม่มีข้าวจะกินท่านก็ให้ทานให้ศีลให้ภาวนา ให้คุณงามความดีเดี๋ยวดวงชะตาของท่านจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเทวดาท่านชอบศีลภาวนานะครับเงินทองบารมีวาสนาเขาไม่ต้องการ นะครับเขาต้องการเห็นน้องได้ดี สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนยังมีเรื่องทางด้านนะครับโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะสุขสมสมหวังได้ดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเงินพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ถึงเวลามีดปักตรงกลางหลัง ครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับข่าวบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรือง รับทรัพย์ มีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเทวดามาให้โชคสังเกตเทวดาว่ามีลักษณะเป็นแบบไหน นะครับเทวดาท่านนี้อาจจะเป็นเทวดาชั้นฟ้าสิบหกชั้นฟ้าชั้นสูงสุดชั้นพรหม ครับผมถ้าเทวดาที่ท่านมั่นใจนะครับกราบไหว้นะครับท่านกราบไหว้องค์พระศิวะองค์พระนารายณ์ดวงชะตาของท่านมีอำนาจสูงมาก นะครับจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาด้วยสิ่งที่เภทภัยอาถรรพ์ต่างๆไม่สามารถเข้ามาก้ำกายในตัวท่านได้เพราะเทวดาชั้นสูงมีอำนาจพลังจักรนารายณ์อยู่ในตำราเกาะยันเกาะเพชรของหลวงพ่อปาน นะครับผมนารายณ์นารายณ์ตวาดหินมพานต์นารายณ์แผงสอน นะครับผมประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ชาวราศีมีนโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงเวลารับทรัพย์ ท่านจะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนารวยรวยรวย ต่อแต่นี้ไป นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาเต็มกระเป๋านะครับอิ่มเอิบอิ่มเอมลื่นเริงสังสรรค์เต้นรำระบำกองเพลง นะครับจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลารวยของท่านหรือยัง ให้สังเกตโชคชะตาว่าท่านจะรวยท่านจะเฮงท่านจะปังจงรับพลังบวกเข้าไว้ นะผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีชาวราศีมีนมีความสุขแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโชคชะตาของท่านกำลังมานะผมจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ